เรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ ตอนนี้พอมีการติดตามแล้วชาวบ้านต้องมีการปรับตัวนิดนึงแต่เรื่องของภาคการเกษตรหาเงินไม่ได้ก็ต้องมีการปรับตัวหารายได้จากทางอื่นแทนนะครับ เราไปตรวจสอบที่จังหวัดยโสธรกันหน่อยนะครับ ตอนนี้อ่างเก็บน้ำหลายแห่งก็น้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจร บ้านหนองบึงหมู่ที่ 4 ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา ตอนนี้เรียกได้ว่าถึงใกล้จุดวิกฤตแล้วนะครับ แม้ว่ายังไม่ถึงต้นปีใหม่ก็ตามโดยสภาพของน้ำที่ผู้ชมเห็นอยู่ที่ก้นอ่างตอนนี้ถือว่าห่างจากสปริงเวย์นับร้อยเมตรเลยทีเดียวครับเดือนน้ำอยู่เพียงแค่ 3.2 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาก็จะมีน้ำอยู่ที่ประมาณ 11.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งความจุอ่างจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21 ล้านลูกบาศก์เมตร ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างหนักนะครับ อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จึงไม่สามารถปล่อยน้ำให้กับพี่น้องภาคการเกษตรได้ และต้องประกาศฉุกเฉินนะครับ ไม่สามารถระบายน้ำเพื่อการเกษตร เนื่องจากว่าปริมาณน้ำส่วนนี้ต้องมีการสำรองไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคและรักษาระบบนิเวศต่อไปนะครับ เช่นเดียวกับที่พิจิตรนะครับ หลังจาก